สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับในสายสำนักหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงมาแนะนำพี่แนะนำน้องมาแนะนำผู้นิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศแล้วก็ผู้ที่กำลังเข้ามาศึกษาหาข้อมูลเพื่อเป็นไปในแนวทางการสะสมวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นข้างหน้านี่คือเหรียญทรงกลีบบัว ปู่ฤาษีผมยาวนะครับนะจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม นะครับนะซึ่งท่านปู่โชติเสกนะครับวัตถุมงคลที่นิยมเล่นหากันในสายวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับนะนิยมเล่นหากันคือท่านปู่โชติเสกนะครับถ้าเป็นรุ่นที่ออกวัดนะคือท่านปู่โชติเสกเท่านั้นครับที่นิยมเล่นหากันไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกจนถึงรุ่นสุดท้ายนะที่ท่านปู่โชติเสกนะครับนะจะนิยมกันทุกรุ่นครับที่ท่านปู่โชติเสกนะครับนะก็อาจจะราคาในบางรุ่นอาจจะไม่ได้สูงอาจจะไม่ได้ราคาหวือหวาหยังแต่ก็เป็นวัตถุมงคลที่ลูกศิษย์ลูกหาสายนี้ จะต้องเก็บติดมือมาตลอดถ้าได้เห็นนะครับนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับออกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะเป็นเหรียญทรงกลีบบัวแต่มีอยู่สองแบบนะครับนะแบบนี้นะครับแบบที่เหรียญหากันมีพศบอกชัดเจนนะครับอีกแบบนึงด้านหลังจะเป็นยันคล้ายๆกับยันมหาปรารถนาปูคำพันธ์แบบนั้นบ่ท่านนะครับบ่ท่านปูโชตนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้าง โดย นายรอมนัสยานันท์นะครับสร้างรูปเหมือนปูฤาษี สร้างวิหารและสร้างเหรียญ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ถวายวัดพระแท่นบ้านแดงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ฉลองเมื่อวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเมษายนสองห้า สามสาม เหรียญรุ่นมีเหรียญนี้รวยลูกเดียวนะครับอันนี้คือคำประกาศสิทธิ์ที่ ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้จัดสร้าง ได้จารึกไว้ในเหรียญนะครับนะก็เป็นเหรียญที่มีพิธีชัดเจนครับ บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกถึงวาระการจัดสร้างที่เกิดขึ้นบอกถึง เวลา บอกถึงการถวายสิ่งต่างๆนะครับอยู่ในเหรียญนี้ครบสูตรเลยครับไม่ต้องไปศึกษาหาประวัติข้อมูลอย่างนี้ทั้งใดแล้วนะครับคือมีเหรียญนี้รวยลูกเดียวนะครับดังคำประกาศสิทธิ์ที่ ลูกศิษย์ลูกหาได้ผู้จัดสร้างได้จารึกลงไว้ในเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็อยู่ในหลักร้อยอ่อนบ่มีเกนะครับบ่มีเกนะครับบ่มีเกบ่มีเสริมแต่มีการนำแม่พิมพ์ด้านหน้า ไปสร้างขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับบ่ได้มาสร้างเสริมทับกันนะครับ อ่าที่นี่อันนี้ก็ จะบอกว่านิยมบอกะก็บ่ถึงกับว่านิยมเล่นหากันนะแต่เป็นของดีไว้ติดตัวป้องกันภัย อ่าไว้ไปป้องกันสิ่งที่บ่ดีไว้ในชีวิตได้นะครับซึ่งปาฏิหาริย์ของปู่ผมยาวนี่ในสายนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเพิ่นอ่าสำเร็จวิชาทำหาร้อยชาตินะ มีวิชาอย่างมากมายปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีที่จะเข้ามา กำกายภายในชีวิตของเฮานะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญเกิดขึ้นภายในชีวิตนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นนึงครับที่อยากมาแนะนำกันอาจจะบ่ได้มีราคาแพงแต่สำหรับบางคนนะครับ แค่ท่านปู่โชติเสกก็ถือว่าเป็นสิริมงคลหรือว่าแค่มีลูกครูบาอาจารย์เสกก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่โตแล้วนะครับอ่ะมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับคลิปอาจจะบ่ได้ยาวครับเนื่องด้วยว่าเป็นคลิปที่ อ่ามาแนะนำกันซื่อๆแล้ววัตถุมงคลก็บ่ได้มีเก้ครับนะแล้วทุกอย่างก็ได้จารึกลงไว้ในเหรียญแล้ว ถ้าผู้ใดได้ไปเห็นเหรียญนี้ว่างอยู่ไสกองอยู่ไสหรือว่าแขวนไว้หม่องใดนะให้รู้ว่าเหรียญรุ่นนี้คือ เหรียญปู่ฤาษีผมยาวนะครับหลวงปู่โชติเสกนะครับ เหรียญจะมีทั้งแบบหนามีบางนะครับเหรียญจะมีทั้งหนามีบางอาจจะเนื่องจากว่าการรีดโลหะนะครับ ตัวตัดเดียวกันครับบ่บ่ใช่ปัญหาครับ ตัวตัดเดียวกันบ่ใช่ปัญหาครับอ่าว่านี่เด้อคือตัวตัดที่เป็นรุ่นรวยลูกเดียวนะครับ อ่าออกในปีสามสามครับออกในพร้อมเหรียญดอกจิกกันครับดอกจิกก็ออกปีสามสามครับท่านปู่โชติเสกครับ อันนี้ก็ท่านปู่โชติเสกเหรียญสองเหรียญนี่ สวยคมเลยประหลอด เต็มเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญ เก้าเก็บครับเป็นเหรียญเก้าเก็บที่ได้บูชาต่อมาจาก คนในพื้นที่ครับคนในพื้นที่ พอดีได้มีโอกาสรับใส่เพิ่นเนาะเพิ่นเอามาให้บูชาก็เลย ขอบูชาเพิ่นมาอันที่จริงเซาอย่างอื่นมาล่ะแต่มีเหรียญนี่ติดมานำก็เลยซื้อมาเลยนะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ ถ้ามีคำถามหยังนะครับอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับเด้อมื้อนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆที่มาแนะนำวัตถุมงคลกัน ก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้จัดทำคลิปด้วยครับเด้อถ้ามื้อหน้ามีวัตถุมงคล อันใดที่จะมาแนะนำ ของท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานีก็ สิได้รับรู้ก่อนคนอื่นเลยนะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ